ตั้งแต่ตำเป็นไปกินที่ไหนก็ไม่ถูกใจเท่าตัวเองตำแล้วปะน่าจะมีใครเป็นเหมือนกันแน่ๆคือเราสามารถปรุงรสและใส่ทุกอย่างที่ตัวเองชอบได้นี่ก็จะตำเส้นเล็กผักบุ้งหมูยอใส่หน่อไม้ด้วยตำกระเทียมพริกแดงจินดาพริกแห้งรวมกันได้เลยนะอร่อยแจกความแซ่บเวอร์ด้วยน้ำปลาร้าพาราไดซ์ปลาหมึกฝาแดงคือสูตรแซ่บนัวที่หอมกลิ่นปลากระตักอ่อนๆผู้ที่หัดทานก็สามารถทานได้ส่วนฝาสีส้มก็เหมาะสำหรับคอปลาร้าตัวจริง
อะ เวอร์ ตรา อ่อน หอม
กลิ่นปลากระดีพอเรารวมกันทั้งสองนะมันก็จะได้ทั้งความอร่อยแซ่บนัวดูความเข้มข้นได้เลยมะนาวลงไปด้วยแล้วกันก็จะลวกหมูยอกับเส้นเล็กตามด้วยผักบุ้งน้ำที่มันจะลื่นๆนะคะใส่มะเขือเทศก่อนแล้วตักหมูยอกับเส้นเล็กผักบุ้งที่ลวกแล้วก็ตามด้วยหน่อไม้ต้มฟังเสียงนะขั้นตอนนี้คือชอบที่สุด
บีบ
ด้วยความที่เราอยู่บ้านอะนะชอบอะไรก็สามารถเพิ่มเติมได้หมดเราจะไปเรื่องเยอะกับที่ร้านมากๆไม่น่าได้เองก็แซ่บเวอร์ได้เหมือนกันแค่ต้องมีน้ำปลาร้าปรุงรสพาสเจอไรส์สะอาดปลอดภัยน้ำปลาร้าพาราไดซ์ปลาปลาหมึกสองตัวนี้ติดบ้านอร่อยแซ่บเวอร์
ตำ ของ